สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางติ่งหมอลำสาวเนาะครับ เรียกได้ว่าซวยเพราะปากนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ติ่งหมอลำสาวซวยเพราะปาก ล่าสุดศาลรับฟ้องแล้ว โดนใครฟ้อง ปาดพี่น้องคือว่าศาลรับฟ้องแล้วแม่นผู้ใดฟ้องเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้นะครับ ทางเพจ อี เซียม แอล วี หก นะครับ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ไว้แบบนี้ครับ เพิ่นโพสต์ว่าศาลมีคำสั่งประทับรับฟ้องที่เลดี้นะครับก็หมายถึงเลดี้พรทิพย์นั่นแหละครับพี่น้อง ที่เลดี้นางฟ้องอีป้าแล้วนะ อีหนิงกุนซือนะครับ กุนซือกฎหมายนักโทษหนีคดี หนึ่งหนึ่งสอง ว่าไง ไหนมึงมั่นใจว่าศาลไม่รับฟ้อง เพราะเลดี้นะครับมาเบิกความไม่ได้ ไงล่ะมึงนะครับลิอานอยากเป็นกูรูกฎหมายนะครับ ก็คือว่าง่ายๆพี่น้องก็คือว่าป้านะครับ คุณป้าท่านนี้ก็คือว่าเป็น เอฟ ซี นะครับของทางคุณพอพอของทางหมอลำสาวนะครับ ซึ่งเอาตรงๆนะครับ เพิ่นไปพิมพ์ดานะครับเลดี้พรทิพย์นะครับว่าง่ายๆกันเลยโดนเลดี้เพิ่นฟ้องนะครับ แล้วบัดที่นี่นะครับ คุณป้าท่านนี้นี่อายุนี่ย่างหลายแล้วเด้พี่น้องนะครับย่างกับบ่ไหวนะครับ เพราะว่าตอนเพิ่นไปศาลนะครับย่างขึ้นศาลก็แทบบ่ไหว แต่ว่าปากนี่แซบนะครับก็ว่าง่ายๆกันเลยซวยเพราะปาก เพราะว่าไปด่าเลดี้พรทิพย์ก็เลยโดนฟ้อง บัดที่นี่ก้อนหน้านี่ทางป้าหนิงก็ออกมานะครับเว้าเป็นตูเป็นตาเพิ่นบอกว่าบ่มีทางศาลบ่มีการรับฟ้องแน่นอนประมาณเนี่ยพี่น้อง ล่าสุดศาลประทับรับฟ้องเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เลยมี เอฟ ซี เนาะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับ เอฟ ซี ท่านแรกบอกว่าอีป้าเอ้ยนะครับเป็นไงพิมพ์เอาสนุกสะใจพอโดนไปเป็นไงล่ะนะครับเพราะว่าคุณป้าท่านนี้นะครับเพิ่นบอกว่าเงินกับบ่มีทนายกับบ่มีนะครับย่างขึ้นศาลกับย่างขึ้นบ่ไหวเพราะว่าต้องใส่แนวคำย่างพร้อมประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาบอกว่าขนาดตัวมันเองนะครับก็หมายถึงป้าหนิงนั่นแหละครับเพิ่นบอกว่าขนาดตัวมันเองยังหนีคดีเลยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ท่านสุดท้ายนะครับบอกว่า เอาไหนยายหนิงบอกนะครับศาลจะไม่รับฟ้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไงล่ะ ออกมาพูดอะไรบ้างสินะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ ติ่งหมอลำสาวสุดซวยนะครับซวยเพราะปากเพราะว่าไปด่าเลดี้พรทิพย์ก็เลยโดนฟ้องหมิ่นนะครับล่าสุดศาลประทับรับฟ้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟัง พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ